รู้มือไล่ เฮ้ รู้หรือไม่หนึ่งใน benefit ของการทำงานที่ PepsiCo คือกินขนมและน้ำฟรีไปเลยจ้า
ที่ PepsiCo นี้ชอบทานขนมอะไรที่สุดครับผม
ชอบเลย์ครับรส extra barbecue เข้มข้นครับ
คิดถึง Sunrice ค่ะ Sunbites ไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ตอบโจทย์ในด้านสุขภาพด้วย
ชอบกินเลย์ค่ะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะกินรสบาร์บีคิวแผ่นยักษ์เคี้ยวมัน แล้วก็ชอบกลิ่นบาร์บีคิวค่ะ
ซันไบท์ค่ะ เพราะว่าอร่อยเคี้ยวเพลินแล้วก็ใช้การอบแทนการทอดด้วยค่ะ
ตะวันค่ะ เพราะว่าตะวันกินกับอะไรก็อร่อย
เลย์คลาสสิกค่ะ
ต้องเป็น party pack ด้วยไหม
ถ้าเป็น party pack ก็จะดีมากค่ะห่อเล็กๆอาจจะไม่พอ
ห่อเล็กๆอาจจะไม่พอ
มีพอยส์หวานอร่อยกรอบมีไส้
เลย์สาหร่าย
ซันไบท์เขาอบกรอบกินแล้วแบบก็ไม่ได้รู้สึกผิดเท่าไหร่
เราชอบกินคู่กับเครื่องดื่มอะไร
นี่เลยค่ะเกเตอเรด
ลิปตันรสพีชค่ะ สดชื่นแล้วก็มีแรงทำงานต่อค่ะ
ทุกอย่างเลยค่ะ refill ฟรีไม่อั้นนะคะ
คู่กับเป๊ปซี่ค่ะ เป็นเป๊ปซี่แม็กนะคะ ไม่มีน้ำตาลแล้วก็ได้ความซ่าเหมือนเดิมค่ะ
กินสติงค่ะ ถ้าเป็นระหว่างวันจะได้ไม่หลับด้วย
ทรงเนี้ยสติงชัวร์
เกเตอเรดสูตรไม่มีน้ำตาล
ทำไมอะครับ
ตอบโจทย์ที่สุดมีเกลือแร่ไม่หวานไม่มีน้ำตาลด้วย
เครื่องดื่มก็เป๊ปซี่ค่ะ
เครื่องดื่มก็เป๊ปซี่อยู่แล้ว เป็นเป๊ปซี่แม็กซ์แบบไม่มีน้ำตาลครับ
เซเว่นอัพเพลิดเพลินไปตลอดทั้งวันมากเลยค่ะ
ไม่ว่าจะชอบกินอะไรหรือดื่มคู่กับเครื่องดื่มอะไร แต่ PepsiCo หยิบอันไหนก็อร่อยชัวร์แน่นอน แล้วรู้ไหมว่าถ้าเกิดอยู่อังกฤษเนี่ย Lay's เขาเรียกว่าอะไร ติดตามคลิปต่อไปได้เลย